และนี่คือเมนูของผู้บริหารหมื่นล้านค่ะ
<laughs>
ไก่แห้งติดหนังอะไรไม่รู้ ทุกคน
ลีนไง ลีนเกิน
ที่ทุกคนโอนเงินมาเป็น food support ไอคิวซื้อมาไอคิวทำการใช้เงินให้หมดแล้วนะคะ
เป็นการใช้เงินได้คุ้มค่ามาก
สองวัน
เลิศ
แล้วมีอีกแล้วกินไปแล้วยังมีอีกเยอะ คือเขาบอกว่าน้องคิวไม่ต้องซีเรียสซีเรียสค่ะไม่ใช่เงินตัวเองเขาเขาฝากมาซื้อของให้ซีเรียสค่ะจดทุกบาท
ไม่แล้วขำอ่ะพี่คิวกับหนูเหมือนเดินที่เดียวกันนะวันนั้นนะ
ไม่คือแบบ
จริง
ซื้อแล้วนะคะ อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ
เออ
ขอบคุณมากค่ะที่โอนเงินมา
มันทำรหัสเลย
เออ แป๊บนึงเดี๋ยวโทรหา
ฟัง
ได้มา
ทุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยของจอยๆขำๆฟังเป่าฟังอยู่ไหม
กระเป๋าหนูเหรอ
ของที่ฟังจากขอฝากพี่ไว้บ้านพี่
กระเป๋า ไม่มันไอ้นี่เหลือแค่ใบเดียวเอง เอาสีอะไรเร็วๆด่วน เดี๋ยวมีมาอีก
พี่จุ๋มป้ากับคิวนอนนี่ไม่นอนค่ะ
เพราะว่าสั่งมาแล้ว
พี่จุ๋มนอน
พี่จุ๋มเอาหนูบอกว่าป้ากับพี่คิว
โอ้
พี่พีหาวันว่างให้หนูหน่อยค่ะ ลูกค้ารอ
ได้ได้ได้เพราะว่าพี่ปูเพิ่งจองอีเวนต์วันที่สิบเก้า
ของ
สิบเก้าเดือนนี้เหรอคะ
มันว่างอันนี้ใช้ง่าย
สิบเก้าเดือนไหนคะ
นี่เนาะ
โอเค
สิบเก้าเดือนไหนคะ
หนูควรนั่งตรงไหน
สิบเก้าเดือนนี้
อ๋อหนูไม่เอาเดือนนี้แล้วค่ะหนูเอาเดือนหน้า
บ้านกินข้าวยังเนี่ย
กินแล้วแต่
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
หนูขอวันที่สี่กับห้าพี่พีค่ะ อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ยังเหลืออยู่อีกใบหนึ่งก็เนี่ย
คนมาเต็มเลยทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะมีของเล่นนะคิวคุยกับทุกคนก่อน
รู้แล้วพี่บุ๋ม
ได้ค่ะพี่พีหนูขอเช็คพี่พีสามสี่
ขายของแล้วไป ไปยิว ไปยิวเพิ่ม
วันไหนนะ
สามสี่ค่ะ
เฮ้ยหนูเก่งแล้วอะขอบคุณพี่บุ๋มนะคะ
สามสี่กค ฉันหลงรักพี่พีท
เลย
สี่ไม่ได้ขอสาม
เฮงปะ คือเอาติดไว้อย่างนี้เลยอะ
แล้วถ้า
สามได้
อ๋อ โอเค
แล้วเครื่องร้อนไหมคะ
ทำไมเป็นกะโหลงอ่ะ
สิบเก้า
ก็หนูเกิดเป็นมะโรงอะ
สามได้วันเดียวเลยเหรอ
สามได้เอาวันไหน
ฟางห่างกับฉันรอบนึงเหรอ
สี่ไม่ได้สองได้
พี่บุ๋มเราปีมังกรแล้วมังกรทองด้วย
โอเค
แล้วแกอยู่กับคิวได้นะหรือยัง
สามได้ใช่ไหม
สองสามได้
หรอทำไมอะ
เพราะคิวเป็นลิงลิงกับมะโลงช่วยกันนี่เกิดมะโลงมันห่างกับฉันรอบนึง
หรอ
พ่อเหรอ
ใช่พี่บุ๋มถามจริงเพิ่งเราหนูคุยกับทุกรอบ
ใช่ลิงกลับมาลงไง
ใช่
แต่เพื่อนพี่บุ๋มหลุดหมดเลยนะ
ไม่แล้วพี่บุ๋มเป็นไอ้นี้บ้างมังกรทองด้วยใช่ปะ
หมายถึงว่าเพื่อนที่คบกันมา
แต่พี่บุ๋มมังกรทองปะ
เออแต่เป็นมะโลงด้วยกันตีกันหลุดไปหมดแล้วนะ
มาลงตีมาลง
ไม่มัน
งูมันรัดกันเหรอ
ไม่รู้อะแต่ก็ไม่ตีกับพ่อนะ
เอาพ่อพี่พี่กระบอกสวยขึ้นมากหลงรักคิวแล้วว่า
อ่ะ
หนูอายุ
น้ำฟ้าค่ะ
ได้
กำลังจะสามสิบสองค่ะกำลังจะสามสิบสอง
แลกกับหนูไปหนูมีเยอะเราสีอะไรพี่แพร
คิดถึงพี่แพรเขาบอกพี่แพรหัดไลค์ค่ะอะไรสักอย่างอ่ะบ้านคิวไกลไหมอยู่
เราสีอะไร
อยู่ใกล้กับพี่แพรเลยค่ะทุกคนรามคำแหงซอยสามโอ้ยรามคำแหงนึกว่าสามสิบ
แลกกับ
เอ้ยเออพี่บุ๋มขอนี่
สวย ไม่จะบอกว่าตอนที่คือหนูกับพี่บุ๋มเหมือนอยู่กันมาความบังเหมือนที่พี่บุ๋มว่าเหมือนเหมือนความบังเอิญบังเอิญบังเอิญอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบพอคืออย่างพอฟ้างมาทำงานกับพี่บุ๋มไม่กี่เดือนอะรู้อย่างว่าพี่บุ๋มเขาเป็นคนแบบฟ้างเอานี้มาขายสิคือเขาจะเป็นคนเหมือนหวังดี
จริง หนูไม่อยากพูดเดี๋ยวร้องไห้เหมือนกัน
คือมันเป็นความหวังดีที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่แบบพอมันแบบมันรับรู้ได้อะเขาหวังดีแบบสมมติว่าไปไป
หรอ
ไปไปเอาไปเดินฮ่องกงเงี้ยฟ้าเอานี้กลับมาขายสิเธอจะได้มีเงินเธอจะได้มีเงินคือมันเหมือนเป็นความหวังดีเล็กๆน้อยๆที่มัน
จริง หนูพูดไปแล้วด้วยแต่ว่า
เออที่มันสะสมอะที่มันสะสมมาแล้วรู้สึกว่าเออเขาหวังดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนดึกๆไม่มีใคร
มันแบบมันมามาเรื่อยๆอะจนมาคือพอมันอยู่มาแปดปีมาเขาก็หวังดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออ
ร้องไห้อีกแล้ว
ไม่ร้องไม่ร้องแต่ว่าพูดแบบว่าย่อๆแต่ถ้าให้เล่าอ่ะพี่แพรจะร้องไห้หรอ
ร้องไห้เหมือนกันจริงๆนี่ไงเอา
พี่แพรหนักขนตาค่ะขนตาพี่แพรหนา
ฟ้า
เกลียดอ่ะพี่แพนอ่ะขนตา
ฟ้าสีอะไรนะ
พี่แพรต้องเลิกติดขนตาค่ะ
อ้าวพี่แพรสีอะไรนะ
ฟ้าค่ะอ่ะงั้นก็เอาของแทน
ประมาณนั้นแล้วเวลามีใครด่าชีไงฉันก็จะโกรธเข้าใจป้าเพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ยมารู้ดีกว่าคนที่อยู่ใกล้ใกล้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแบบจะมารู้ดีกว่ากันได้ยังไงในเมื่อแบบฉันเป็นคนข้างๆรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงจิตใจยังไงเขาไม่เคยคิดร้ายกับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเรื่องบางเรื่องอะไรที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเขาโดนจริงๆเขา
ถูกไหม
เราฝ่ากันมาจริงๆอะไรเงี้ยแบบชาวเน็ตมันเป็นใครวะที่จะมารู้ดีกว่าคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นตอบอะไรนะก็แค่รู้สึกว่าเออเอาเหอะแล้วแต่เมนเมนก็เลยตามสะดวกอะไรเงี้ยอืม หาเสียงเหมือนจะร้อง นึกออกปะใช่ขับรถมาเองคือแบบคนที่อยู่นอกนอกนอกวงจรอะเม้นเหมือนรู้กันดีอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แบบอยากปกป้องแต่แบบหลังๆก็เออเอาเหอะ เมื่อก่อนก็จะฟาดจะสู้แล้วนะแต่คือแล้วตอนนี้ก็เฉย โอ้ไม่ร้องไม่ร้องเล่าถ้าเล่าแบบเนี้ยไม่ร้องแต่ถ้าเล่าแบบลง detail อะ
จริง
ฉ่ำฉ่ำนึกออกปะเหมือนแบบเขาไม่ใช่คนในครอบครัวเขาไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องเราแต่แบบเขาแบบเออเขาช่วยเราอะ พิกัดเสื้อ เรื่องยี่ห้ออะไรแคสซิคัต
ขายเลยคิว
แคสซิคัต ไม่ได้มันเป็นแมวพี่บุ๋มใส่หลายรอบแล้วชอบ อุ๊ยฉันจะไปซื้อเสื้อฟอกกี้เอ็กกับยืดเปล่ายังไม่ได้กดตะกร้าเลย ผมคิวสวยและหนามากพี่ใส่แล้วพอร์ต
ผมพี่คิวสวยแล้วหนามากในขณะที่ผมว่าง
หลังกล้องกบเรียกสามีหรือยัง
ไม่
เรียกอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ
แกะแล้ว
ไม่ <laughs> ไม่เรียกค่ะสามีเพราะไป
เสียงพี่มิตรขำมาก
คือบอลชาวเน็ตอย่ามาให้เรียกว่าสามีมันเพาะไป คือใครมาเรียก
เรียกแบบภาษาไทยเดิมอะ
เรียกภาษาไทยเดิมเรียกแบบ
ไม่ได้เรียกเลยพี่พีพูดไปเรื่อยเลยอะ
คิวพูด
แล้วพี่บีขำ
ไม่แล้วพี่พี่ขำแรงมากนะเมื่อกี้
คือมันให้เรียกสามีวอนชาวเน็ตให้เรียกสามีอยู่ได้มันเพาะไปเนาะ
พี่พีท
แล้วพี่พีขำปกติพี่พีทว่าหนูแล้วนะ
พี่กินข้าว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่พีทว่าหนูแล้วนะแต่หลังแต่งงานก็คือขำ
ตลกอ่ะ
งง ป้ารู้จักคุณบุ๋มนานยังคะป้ามาตอบค่ะ
เฮ้ยแพรเดี๋ยวรู้
อะไรป้า
รู้จักพี่บุ๋มนะหนูเรียกว่านานไหมอะก็ประมาณ
ก็ระยะหนึ่ง
เออก็หลักปีระยะหนึ่งไม่เท่าพี่คิวหรอก
ปีแล้วเหรอ
จะสองปีแล้วค่ะเพราะว่าเริ่มทำกับพี่ปู
อ๋อ
ฟังฟังเล่าเรื่อง Tattoo Color ให้ให้คิวฟังไง
พี่คิวรู้แล้ว
เรื่องที่เลิกกันนี่แท้ทัวร์เหรอ
อ๋อไม่ใช่เลิกกันที่แท้เลิกเลิกกันก่อนที่จะไปดูคอนเสิร์ตก็ไปดูคอนเสิร์ตกับแฟนเก่า
อื
แล้ว
ม
เราก็ตลกมากพี่พีเพราะหนูไปเจอคลิป rerun ในตอตอที่แบบว่าที่หนูขอยืมชุดจากพี่บุ๋มใช่ปะแล้วหนูก็บอกพี่บุ๋มเชื่อหนูสิหนูไม่กลับไปคืนดีหรอกคลิป
อ่า
rerun เลยอีคนอัด
เอาจำได้ จำได้
แล้วก็มาดู
น่ารักจังเลยอ่ะนี่คือตัวอะไรอ่ะ
อ่า อ่า <laughs> ขำ
น่ารักกว่าลาบูบูอีกอะ
ชิมอน
ฟังรู้จักกับพี่บุ๋มก็เกือบ
โอ้ยน่ารักกว่าลาบูบูอีกอ่ะ
เกือบสองปีเพราะฟังมาทำกับพี่ปูอ่ะก็เกือบสองป
เออี ไวแล้วไวเนาะเขาบอกว่าฟ้างอยู่กับแน็กชาลีด้วยใช่ไหม
ใช่ฟังทำ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้มาเป็นลูกสมุนพี่บุ๋มค่ะ
อุ้ยของกินเพียบเลยอ่ะ
ลูกกระจอก
ใช่แล้วมันแก๊งลูกกระจอก ทำไมอ่ะ
กินค่ะพี่แพรกินได้
ไม่เราเมาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องที่แบบว่าข้าวตังข้าวไม่ข้าวตังแพ้ไม่มีอะไรไม่มีใครบอกว่าอร่อยอ่ะที่แพ้ไปซื้อแล้วทุกคนแบบซื้ออะไรข้าวตังข้าวตัง
ทำไมอ่ะ พี่แพรเข้ากล้องค่ะ
ข้าวตังไหนเอากรอบๆลูกไก่ใช่ไหม
แล้วอันนี้หนูเมาส์เมาส์พี่บุ๋มกับพี่แพร
อร่อย
พี่บุ๋มเดินต๊อกตักต๊อกตักอยู่ในบ้านค่ะ พี่พีชมายิ้มแฟนคลับได้ค่ะทุกคน อยู่ไหนวะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาอ่ะ พี่พีตอนนี้กล้องจับอยู่นะคะอย่าเผลอ อย่าเผลอหาวอย่าเผลอกลนะ
ดูตาพี่พีท
พี่บุ๋มอยู่ไหนเดินสาม
นอนน้อยแต่นอนหนัก
พี่บิวเข้ามา
เธอ
พี่แพรเอาขนตามาโชว์ค่ะ
เตรียมเองได้เลย
ขนตามันเริ่มจะหมดแล้วค่ะอุ้ยทำไมตัวใหญ่นะ
หนูต้องไปทำแล้วค่ะ
คิวแกงวะเนี่ย
พี่แม่
คิวแกง
โอ๊ยทำไมตัวใหญ่อย่างนั้นน่ะพี่แม่ว่าตัวเองทำไม
จริงๆมันก็ทำตักใน TikTok ได้เนอะ
คิวแกง
พี่แม่พี่แม่ไม่หนูซูมพี่พีทอยู่แล้วเดินเดินเข้ากล้องแล้วบอกว่าทำไมฉันตัวใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
ได้ต้องบวก คิดยากมาก
คิวแกงอ่ะ
ขำพี่แม่
เหมือนโดนแกง
คือมันเป็นอะไรกับสีผมหนูหรอ คือหนูไปร้านแล้วหนูบอกว่าเอาน้ำตาลอ่อน
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลย
หนูบอกว่าเอาน้ำตาลอ่อนค่ะ
พี่พีไม่กินข้าวเหรอคะเดี๋ยวมันเย็นอีกแล้วเนี่ย
เอ้าแพรซื้อเค เอฟ ซี มาทานสิคะเดี๋ยวเอามาให้
ฟังนั่งนั่ง นั่งนี่ไหม
ฝรั่งคนนั้นไปไหนแล้วคะชีสเค้กหน่อยอ่ะ
จะได้กินข้าวก่อน
ได้ค่ะ
ไม่คุยด้วยละ พี่คุยกับพี่พีแทนนะคะ
ฮะ
นี่แทใส่
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ
อุ๊ย
ต้องรีบ
พิมพ์บอกลูกค้าก่อน
ไอ้นี่มีคนอยาก
อันนี้
สามได้สี่ไม่ได้ใช่ไหมพี่พี
อันนี้เป็น เงินของทุกคนนะครับขอบคุณนะครับคิวไปซื้อแซลมอนมาใช่ไหม
ไม่ทุกคนสามสี่คน
อ๋อของของสัก
พี่ปูพี่นิด้า
ครับที่สมทบทุนเนาะที่มาซื้ออาหารให้ขอบคุณมากครับอ่ะหนูนั่งนี่
พี่อุไรพักลา
เดี๋ยวที่ที่พี่บุ๋ม ยังกำลังจะกิน
ตอนนี้ต้นตอนนี้ต้นเดือนมีวันที่
พี่จุ๋มบุ๋มครับไอ้นี่ไว้ให้
สามกค
แอร์บ้านนี้เย็น
อีเกียครับ แอร์เย็นไหม
เย็นมือหนูเย็นโหนดเลยพี่พีท
เพราะว่า ตอนแรกอ่ะเขาเปิดขายไปตัวหนึ่งที่พี่บุ๋มเหงื่อออกอ่ะ แอร์ฉ่ำมากที่เนี่ย
ว้ายหนาวจริง
มาก
บิวมาเหรอ ทำไงอะครับ ชวนบิวขึ้นมาไหม ทำไงอะ
ได้กด
ไม่ใช่อยู่ในไลฟ์
อ๋อบิวแค่เข้ามาดู
นี่ไงเชิญ เชิญครับเชิญมา
ฮะ ไม่ถามมันหรือยังว่ามันจะเข้าหรือเปล่า
นี่ไงเชิญมาทักทาย
อันนี้อะไรอ่ะ
เผื่อมีเธออยู่
อันนี้พี่พีทพี่พีท
มีอีกนะโลอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่
มี
สลบ
อะไรอะแพรเป็นไร
อยากกิน เค เอฟ ซี อ่ะพี่แพร
บิวมาขายรองเท้าที่นี่ดิ
ขอพักร่างกาย
พี่บุ๋มมีความรู้สึกว่า
ถ้าบิวมาขายที่นี่มันจะต้องยิ่งโคตรปังเลยอ่ะ
กลัวทุกคนเหงา
ปังกว่าเดิมอีกอ่ะ
จริง
แต่ที่ปังมากแล้วมันจะปังแบบทวีคูณอ่ะ หนูเดินกลับไปหนูบอกว่าหนูคิดถึงไดมาก ไดบอกว่าพี่บุ๋มไม่เชื่อ
รับประทานค่ะทุกคน ซื้อ เค เอฟ ซีมา
ไดพูดความจริงมา
ผอมเลยนะ
ฮะ
อะไรนะ
เป็นผอมบอกผอมผอมผอม
ไดอ่ะ
อะไรไม่รู้แต่แบบไม่อ้วน
คิดถึงพี่บ้างไหม
อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ
ได
บ้านเงียบมากพี่บุ๋ม บ้านเงียบสุด
บิวบิวลองมาไลฟ์ที่นี่ไหมตลกนะ
เฮ้ย อะไรนะได
ๆบ้านเงียบสุดๆแบบ
ที่ไม่อยู่
แบบเหงาเงาอ่ะบ้านเหงาเงาอ่ะ
บิวบิวถ้าบิวมาไลฟ์ที่นี่ก็ตลกนะ
จริงรองเท้าอ่ะ
จริงๆรองเท้าอ่ะ
ผมน่าจะต้องไปรถสิบล้อคันหนึ่ง
ไม่ให้บิวมาไล่ขายหุ่นดีกว่าเนี่ยหุ่นหน้าขายมากเลย
มีมีมีสองสาม
มะ
ไอรอนแมนอะไรเงี้ย
ฮะ
เอาสามอ๋อเออ
นี่ไงไอรอนแมน
มีเก้าอี้ป่ะไม่มีอ่ะ
เออเอออ่ะสอง
นี่ไงน้องป้างเดี๋ยวไปหาเก้าอี้ให้
ๆพี่พีตอนหนูเห็นมาบ้านพี่พีครั้งแรก
หนึ่งไม่ได้ ได้วันที่สามไงได้วันที่สาม
คือชอบไอรอนแมนเหมือนกันหนูแบบ
สุดยอดปะ
ตาค้างเลย
หนึ่งวันเท่านั้นใช่
ชอบมากเห็นแล้วแจ็คสเปโร่อย่างเงี้ยพีเดเตอร์อย่างเงี้ย
อืม อืม
ผู้ชาย
พี่พีทเธอมีเธอขึ้นมาแล้วไม่
ว่า
เหมือน
คุยเนาะ
อ่าไปจ้ะ
อันหนึ่งไง
เออเธอ
เปิดไฟดิ
มีเธอ
คนละ
แต่ถ้ามาถ้าจะมาไลฟ์ที่นี่เอามีเธอมาด้วยนะ ตลกจริงๆโอ้ยแฟนขึ้น
ฟังคุณ
นั่งไปทำไม่เป็นไรยืนได้
เปิดไฟ ถือถือเรียบ
น้องนอน
นั่งเลยแค่ก็เดินไปเดินมา
แก้มยุ้ยสุดๆแก้มยุ้ยกว่าเดิมอีกแล้วทำไมมีเธอผมไม่ขึ้นสักทีอะไอเดีย
เนอะ
อุ้ย
สงสัยมาก
ร้านนี้อร่อยอยู่นะ ให้ได้
ขึ้นแล้วมีเธอของขึ้นแล้ว
ได้อยู่ไหมพี่บุ๋ม
นิดนึง
แต่ทำไมมีเธอผมถึงไม่ขึ้นไม่เข้าใจ
ขึ้นแล้วพี่พีทอย่าว่าน้องน้องขึ้นแล้วนิดนึงนี่
ว้าว
น้องขึ้นแล้วนิดนึง
อ๋อขึ้นแล้วหน่อยนึง
กำลังกำลังพยายามขึ้นอยู่ ผมกำลังพยายามขึ้น
รับหมดสติ
ง่าย เดี๋ยวของเดี๋ยวรอเล่นกับหลานเดี๋ยวรอของพี่ปีงูเล็กแล้วกัน
งูเล็ก
งูเล็กครับปีหน้า
น้องงูเล็ก
ปีนี้ไป ปีนี้ทุกอย่างแน่นไปหมด
โอเคไปแล้วพี่ผม
แฟร์
นั่นแหละใครที่อยากได้รองเท้าก็นั่นแหละ
คิดถึงพี่ปะ
อะ
บิวคิดถึงพี่ปะ
ถ้าเห็นบ้านก็จะตกใจเพราะของมีเต็มบ้านไปหมดเลยตอนเนี้ยครึ่งบ้านอ่ะ
พี่ถามว่าบิวคิดถึงพี่ปะ
ก็คิดถึงอยู่นะมันก็มันก็เคว้งอยู่
ถ้าลูกค้าไปดูถ้าเกิดว่าอะไรบ้างพี่พีทอะก็จะต้องก็จะต้อง
แล้วมันมันเงียบเหรอที่บ้านตอนนี้มันเงียบเหรอครับ
เงียบเงียบครับ
มาเนี่ยมามาใส่สัก
แล้วพ่อก็คือแปะใบสั่งเต็มกระจกเลย
โอเค
พอบุ๋มไม่
ว่า
เออเริ่มก่อนโอเค
อยู่
ว่านี่บ้านว่านี่บ้านนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ขยะไม่ใช่ทิ้งไปทั่ว
กลับไปไปไปห่างเต็มบ้านเลย
แปะใบสั่ง แปะใบสั่งเต็มกระจก
เดินกระจกเลยว่าที่นี่
ห้ามทิ้งขยะตรงนี้ไม่ใช่นี่ที่นี่ที่นี่บ้านไม่ใช่ไม่ใช่ขยะ
แต่ตอนผมอยู่ก็ไม่ทำ
อยากกินวิ้งอยากกินวิ้ง
แสดงว่าเขาเหงานะ
หรือว่าเอาอะไรพี่จุ๋มนะคะงั้นเอาวัน
เขาได้จะมีความเครียด
พรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้พี่บุ๋มกลับไปนอน
ตอนนั้นน่ะชอบไปวางขยะทิ้งกันไง
จริง
ซึ่งที่ตรงนั้นคือที่ก็คือที่ที่จะเอาขยะออกไปทิ้งอยู่แล้ว แต่มีใบสั่งมาแปะไว้ว่าที่นี่บ้านไม่ใช่ขยะ
จริงๆโคตรตลกถ้าเข้าไปเจองานใหม่ล่าสุดอะที่มีป้ายผู้ติดไฟละแล้วความติดที่ตู้เย็น
อ่าบ้านกบ
เห็นแล้ว
แล้วอันเนี้ยหนูรู้เลยติดให้ใครติดให้พี่บิว
ตกใจ
แม่
ใช่เหรอ
ไม่ติดให้เธอเพราะตอน
หรือว่าอะไรนะ
แม่ด้วย
หลังเธอกินแล้วชอบวางตรงนั้น
คือตรงนี้ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะแค่เปิดประมาณว่าแค่เปิดหน้าต่างไปก็ไปทิ้งตรงข้างนอก
แรงมาก
ตลกมาก
แล้วใครเขียนพ่อ
พ่อ
ในมือนี้มีคนเดียว
อะไรนะพี่จุ๋ม
เหมือนที่ปักอะเอาไปใช้แล้วเอามาเก็บด้วย
เออมันเขียนหลังปลักว่าเอาไปใช้แล้วเอามาเก็บที่ด้วย
ก็คือไปฮ่องกงก็คือต้องเอากลับมาเก็บห้ามหาย
ก็คือห้ามหายโมเดลดูแลอย่างดีปัก
นี่ ที่ที่ตู้เย็นไม่มีคนปิดประตูบ้านไม่มีคนปิดอ่ะแล้วก็ทำกระดาษไปเขียนว่า
นั่นแหละตอนนี้สั่งนั่นแหละใบสั่ง
หรอ
นั่นคือใบสั่ง
บอกไม่ฟัง
ก็คือพ่อคือเหมาะกับแบบเนี้ย
ส สารวัตรออกใบสั่ง
ตลกมากมันมีช่วงหนึ่งที่ไม่รู้ใครไม่ปิดบ้านพ่อ
ถ้าพ่ออยู่เรียนก็เหมือนแล้วเนี่ย
ฝ่ายปกครอง
แปะเต็มบ้านเลยแบบเปิดประตูประตูทุกบานจะมีเขียนว่าเปิดแล้วปิดตู้
ครูเออครูฝ่ายปกครอง
ใช่
เย็นเปิดแล้วปิด อะไรอะสายชาร์จต้องเอามาคืนอะไรเงี้ยแปะไว้ที่แปะทุกอย่าง
ใบสั่งใบสั่ง
จริงๆแต่ว่า
โอเคผมไปแล้วครับ
ได้ครับ
เชิญครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับพี่แพรสวัสดีครับ
ย
พี่แพรสวัสดีค่ะ
แพรจะชวนไปฮ่องกงอย่างเดียวเลย
พี่พีชจะไม่อ้วนได้ยังไงไอยพี่พีชจะจะไม่ผอมได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ใช่
เรากิน เค เอฟ ซี พี่พีชกินหนังติดเนื้อแบบเขาเรียกกิน
ของดีมันคืออันนี้
กินไก่ที่เป็นเนื้อเลยอ่ะ
ของดีมันคือไก่ที่มีหนังค่ะ
พี่แพรกินอะไรไหมยังคะ
พี่พีท
นี่แม่กินไอเบอร์เกอร์มาชิ้น
ขา
หนูว่าจบสักพักหนึ่งอะ คนที่จะโหยหาแล้วไม่เริ่มไม่เข้าใจแล้วเป็นพี่พีทเพราะจะเริ่มรู้สึกว่าบ้านแต่ก่อนมันแบบว้าสนุกสนานจังเลยแล้วกลับมาเป็นบรรยากาศเดิมแต่เริ่มเหงา
เหงาแล้วนะที่หนูทิ้งไปวันหนึ่งอ่ะร้อยอืม
ถามจริง พี่โจมเขาคิดถึงเราเว้ย
พี่พีชก็ใจง่ายเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะ
แต่วัน
ก็ง่ายจริงแหละ
คิว
จริง
แต่วันแรกทำไมรู้ป่ะ
ทำไมง่ายจริงเพราะอะไรหลงพี่บุ๋ม
ไม่
ง่าย คุยกันแป๊บเดียวขอเขาเป็นแฟนแล้วบอกว่าศึกษาดูใจกันนานหนูตกใจมาก
สองอาทิตย์ปะ
อืมใจหนูแบบ
ไม่แต่อะไรไม่อย่าเพิ่งขอพูดก่อนแต่วันแรกที่ฉันเข้ามาหนูเข้ามาในบ้านเขาได้ยังไงนี่มันบ้านหนุ่มโสดผู้ชายโสดน้ำตาคอเบ้าอ่ะ
ไม่ ใช่แล้วแบบ แล้วแบบครั้งแรกที่วันนั้นน่ะที่มานอนคืนแรกอ่ะ
เขาหายไปวันนึงคิดถึงไหม
แล้วพอเดินพอเดินเข้าไปในห้องนอนพี่ไม่เคยให้ใครเข้าไปในห้องนอนเลย
โอ๊ย
แล้วแบบแบบรู้สึกแปลกมากเหมือนแบบ
ไม่
นี่ห้องฉัน
รู้สึกว่าห้องเหมือนโรงพยาบาลปะ
นี่ห้องฉัน
รู้สึกว่าห้องเหมือนโรงพยาบาลปะครั้งแรกที่คุย FaceTime กันอะที่แบบว่าโทรหาแล้วแบบเดลิงอยู่ไหนวะเนี่ย
อืม
แอด admit เหรอ ไม่ใช่ถามว่า admit เหรอบอกไม่ใช่นี่คือห้องนอนฉันแพรบอกใช่เหรอน่ะนี่ก็บอกว่าคนที่ทำโรงพยาบาลนะเขาสร้างบ้านให้
คือหน้าตาในบ้านก็เหมือนโรงพยาบาลตอนเนี้ย
อ๋อ อืม
ไม่แล้วแบบครั้งแรกที่แบบมันความรู้สึกแปลกจริงเรานอนเตียงเนี้ยมาเกือบสิบปีคนเดียวแล้วห้องไม่เคยมีคนอื่นเดินเข้ามาเลยมีเราเดินเข้าไปได้คนเดียว
แม่บ้านก็ไม่เคยเหรอคะ
แล้วแล้ว แล้วเดินออกมาจากห้องน้ำเจอ
แม่บ้านก็ไม่เคยแล้วอีคิวตาม
เอา
ตอนนี้มีพี่จุ๋มกับบุ๋ม
ไม่แม่บ้าน
อ่าจะ
เข้าออกฉ่ำ
ข้าวข้าวเขามาทำแต่ว่าปกติให้ทำวีคละครั้งแต่ประเด็นคือ
อ่า
ตอนเดินออกมาจากห้องน้ำอาบน้ำเสร็จอ่ะเจอพี่บุ๋มนั่งอยู่ที่โซฟาแบบก็ถามผู้หญิงที่ไหนเนี่ย
เอ้ย
แล้วประเด็นอะไรรู้ป่ะแล้วถามว่าพี่พีตอนก่อนจะออกยายจุ๋มก็ไม่ยอมเลยพี่จุ๋มอะจะถูห้องให้ได้จะทำความสะอาดจะเอาผ้าไปซักพี่จุ๋มเดี๋ยวเรากลับมาพี่จุ๋มยังถูใหญ่เลยเช็ดทุกอย่างแล้วเราก็เลยถามว่ากลับมาบ้านแล้วบ้านเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
ชอบไหม
สะอาด
แต่พี่จุ๋มไม่ได้ไปด้วยถูกไหมพี่จุ๋ม
และพี่
ไปกับหนู
ทำความสะอาดอยู่นี่อ๋อ
ไปไปมาเหมือนกัน
ไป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 มาเหมือนกัน แต่ว่าอีกหน่อยเดี๋ยวคราวหน้าถ้าบ้านหลังใหม่จะมีห้องชิลห้องฟาง
เห็นแล้วหมดอารมณ์ปะเนี่ย เราแพ้ด้วยสิ
อ่าห้องแพรค่ะ
คือพี่พีกะว่าจะไม่ให้ใครกลับแล้ว
ทำไม เพราะว่าไม่ไม่ต้องกลับแล้วมาสร้าง
ไม่ให้ใครออกไปไหน
อ๋อมันไม่ได้ใส่ทุนไว้ใช่ไหม
อาณาจักรที่นี่
เอาแต่ว่ามีอยู่
แล้วเดี๋ยวจะรับแฟนฟางเข้าทำงานด้วยทีนี้จะไม่มีข้ออ้างเลย
ขอบคุณค่ะ
ไปไหนไม่ได้ละ
ตลกฟังมาก มันหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
จริง
กี่คนดูตอนเนี้ย
เลยเหรอพี่พี
หมื่นหนึ่งมีหนุ่มโสดไหมคะถ้าคบ ไอ คิว มีงานทำนะ
พี่จุ๋ม
แพ้ด้วยค่ะแพ้ด้วยค่ะขายแพ้ด้วย
ตลกอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องรวย
ตลกอ่ะ
มาหาคู่แล้ว
หน้าตาดีพอ
เออ
ไอ้คิวแล้ว
ทักมาเลยพอ
ไม่
มีงานทำ
ทักมาเลย
ในเนี้ยมีในเนี้ยมีแต่สาวๆดู
อย่างน้อยฉันเลี้ยงดูเธอได้แล้วฉันมีที่พึ่งพิงละ
ทักพี่ฮิวมาได้เลยนะคะมีงานพร้อมที่อยู่
ก็ นี่คนนี้ก็สาวโสดค่ะมีงานทำเหมือนกันใครเป็นแฟนจุ่มรับเข้าทำงานเหมือนกัน
ตลกอ่ะ
คือไลน์นี้มีผู้ชายไหมคะ
ขาดขาดขาดการขายใครคะ
ขำ
อ๋อพี่แพร
ขาดขาด
อ่ะ
พี่แพรมาค่ะ
การขายใครขาดการขายใครคะ
ไม่ขายค่ะพี่แพรอันนี้ไม่
แพรก็โสดนะคะ
ไม่ให้มีแฟนค่ะคนนี้
แพรก็โสดนะคะ
เข้าหน้า TikTok พี่บุ๋มเลยค่ะแล้วเบอร์สองเบอร์ ไอ คิว ค่ะโทรหาได้เลย
เบอร์หนึ่งก็ว่าเบอร์หนึ่งก็โสด
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สองคือคนนี้นะคะถ้าเบอร์หนึ่งจะไม่ใช่คนนี้
อยากกินอ่ะ
เบอร์
กินอันนี้ได้ปะ
นี่นี่โทรเลยนะคะโทรเลย
ขอแยก
ขอเน้นหล่อขอขอสูงสูงก็หรอ
ฉันช่วยไหม
ไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามา
ต้องทำยังไงต้องทำยังไงคะ
มานี่คือมีที่อยู่เพราะมีงานทำ
B ห้าเก้า ป้างั้นฉันไป B
ร้อนละ
B ห้าเก้าต่อเลยแล้วกัน
ได้
จะมีผัวแล้วอ่ะอุ้ย
ได้ ไม่ทำไอ้นี่อะอะไรนะ
จะมีสามีแล้วอ่ะ
วิเวียน
ไม่เดี๋ยวฉันเขียนไอ้เสร็จนี้พี่แพรต้องมา
ได้ค่ะมา
มีห้องให้นอนนะมีที่อยู่
เป็นรหัสอะไรอ่ะ
มีที่พักพิง
บอกพี่เก่งยัง
จริงๆไม่เหงาแล้วครับ
บอกพี่เก่งยัง
ไอ้ก็ไม่รู้อันนึง
อร่อยนะ
ให้เก่งกินข้าวอยู่
ร้านนี้อร่อยอยู่นะแต่ แต่ก็แพง
หนุ่มตีที่จริงใจ
อื
อืม
ม
ใครคะหนุ่มตีที่จริงใจ
แบบเขาจะหาให้ไง
ใช้แพรเหรอเอาสิคะพร้อมค่ะ
ไม่เอาหนูอย่ามาแย่งกันนี่พี่แพรก็เอา
ไม่คิวต้องเป็นลูกครึ่งค่ะ
ไม่เอาหนูเอาหนุ่มตีพี่แพรเอา
พี่แพรชอบหนุ่มตี
ไม่ได้พี่แพรเอาไทยบ้านดำแดงไป
ไม่ตอนเนี้ยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ไทยบ้านก็เอาแล้วค่ะ
บ้าน บ้านไม่เงียบอีกต่อไปทุกวันเนี้ย
ตอนนี้ไทยบ้านก็โอเคแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปหยิบน้ำแป๊บนึงนะครับอยู่อยู่หน้ากล้องก่อน